ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำครับ ร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครครับ ท่านมณฑลไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจจังหวัดสมุทรสาครครับ ท่านนิวัฒน์รุ่งสาครปลัดจังหวัดสมุทรสาครครับ
คุณประสาทได้นำกลุ่มเกษตรกรที่เคยได้ร่วมงานกันมาเมื่อปีพุทธศักราช 2537 มาจัดตั้งเป็นกลุ่มพัฒนาเกษตรสวนหลวง โดยมีสมาชิกในกลุ่ม 63 คน ที่ร่วมกันดำเนินงานภายใต้โครงการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีการเผยแพร่ความรู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่สนใจ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทำให้ผลงานที่เกิดขึ้นจากศูนย์เป็นที่รู้จักในระดับจังหวัด จึงเป็นเหตุให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุนงบประมาณ และจัดตั้งเป็นศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ในปีพุทธศักราช 2557 และนอกจากนี้เทศบาลตำบลสวนหลวงได้นำพากลุ่มเกษตรกรไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เรียนรู้ในเรื่องของการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมให้สามารถปลูกพืชผลทางการเกษตร เพิ่มรายได้ให้ครัวเรือน ซึ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอย่างยั่งยืน โดยนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาและปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง
เนื่องจากผมถูกน้ำท่วมมาหลังเก่าก็อยากรื้อบ้าน อยากจะรื้อแล้วมาปลูกตรงนี้เพื่อจะหนีน้ำเสร็จแล้วทางสาธารณสุขเนี่ยมาเห็นว่าอยากจะขอปลูกสมุนไพรรอบๆศาลาแค่นี้เป็นรอบๆบ้านผมแล้วก็ให้ผมดูแลไปด้วย เพื่อจะเป็นที่ศูนย์รวมของสมุนไพรเนื่องจากโดนน้ำท่วมหมดนะครับ ผมก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาว่าอยากสนับสนุน ทางด้านสาธารณสุข เนื่องจากผมเป็นอสมอยู่แล้ว แล้วก็ 600 บาทที่ได้รับจากอสมนี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ มาซื้อพันธุ์สมุนไพรนะครับ มาปลูกไว้ให้กับประชาชนทั่วไป แล้วก็ได้แจกไปทั้งทุกตำบลของอำเภอนะครับ โดยแจกผ่านทางแกนนำอสมทุกตำบลของอำเภอกระทุ่มแบนครับ
นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องขอชื่นชม แล้วก็วันนี้ก็คงมาดู นะครับ มารับทราบมาฟังเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามีอะไรที่จังหวัดจะให้การสนับสนุนหรือเชื่อมโยงหรือขยายผลต่อนะครับ ก็จะได้รับเอาไปพิจารณาร่วมกันนะก็มากับทุกฝ่าย